คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว คุณบิ๊กเคยมาเล่าเรื่องร้านอาหารปริศนา เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้คุณลุงได้เล่าให้กับคุณบิ๊กฟังตอนที่หาบ้านเช่าที่ต่างประเทศ จนทำให้เจอกับเรื่องแปลกๆ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักสามปีที่ผ่านมา บ้านเช่ามือสาม มาติดตามฟังสายของคุณบิ๊กเป็นสายที่สองในค่ำคืนวันนี้กันเลยครับ สวัสดีครับคุณบิ๊ก
สวัสดีครับพี่แจ็ค
สบายดีนะครับ
เอ่อสบายดีครับผม
ทำไมต้องเอออ่ะ
คือคือเพิ่งกลับมาถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้ฮะแล้วมันยัง jet lag หน่อยๆใช่
อ้าว มาจากประเทศอะไรเนี่ย
อ่าสหรัฐครับไปไปอเมริกามาก็คือไปฟัง
ไปอเมริกา อืม
แล้วก็ได้ฟังเรื่องนี้มาแหละจากจากเพื่อนของคุณลุงครับพอดีไปเยี่ยมคุณลุงที่เป็นชาวอเมริกันที่นู่น
แสดงว่าเรื่องที่จะเล่าเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเลย
ใช่ครับ
เฮ้ย น่าสนใจ คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการพูดถึงบ้านผีสิงเยอะมากนะครับ
ใช่ครับแล้วก็
เยอะจริง
ก่อนก่อนจะเล่าขอนิดนึงครับพอดี
ๆอืม
คือด้วยความที่แกเป็นคนต่างชาตินะคนเล่าอะครับแล้วผมรับฟังมา
ครับ อืม
ทีเนี้ยบางท่อนนะต้องมีการอัดเทปเอาไว้
ครับ
ก็เลยแล้วก็ก็เลยพอกลับมาถึงไทยปุ๊บเนี่ยก็เลยพิมพ์ส่งให้ทางทีมงาน
อืม
แล้วก็ก็แกะเทปไปด้วยไปด้วยก็เลยอาจจะแบบอาจจะมีติดขัดพอดีเป็นครั้งแรกเลยครับที่แบบ
อ่า
เอาเรื่องที่รับฟังมามาเผยแพร่ต่อก็ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษด้วย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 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 เอาเท่าที่ได้ สบายสบายเลย คุณบิ๊ก ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องประหม่า
ได้ครับ
ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ฟังมายังไงเล่าไปอย่างนั้น
ครับผม
เอาเท่าที่จำได้
ครับผม
เอ อ บ้านเช่ามือสาม เป็นยังไงครับเรื่องนี้
ครับอ่าเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
อ่าสวัสดีผู้ฟังด้วยนะครับผม
ครับ
ครับเอ่อเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเป็นครอบครัวอันนี้เอ่ยชื่อได้มีปัญหาอะไรคือเป็นชื่อว่าคุณลุงเดวิดนะครับ
ครับ
เขาเป็นเพื่อนของคุณลุงที่เป็นญาติผมที่อเมริกา
ครับ
นะครับผมก็คือไปเที่ยวแล้วไปฟังไปถามแกว่ามีเรื่องอะไรแกเลยเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวแก
อืม
คือเริ่มต้นเนี่ยคือแกเนี่ยเคยเป็นเกษตรกรตอนเด็กๆมาก่อนช่วยที่บ้านอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแกอยู่รัฐที่ไกลมากและทีเนี้ยแกเกษียณจากอาชีพเป็นทหาร
ครับ อืม
นะครับทีเนี้ยก็กับภรรยาคุณป้านะครับแล้วก็แกมีลูกอีกสามคน
อืม
ก็เลยมองดูว่าเออมีบำนาญอยู่นะมีเงินเก็บอยู่ ก็เลยอยากจะกลับไปทำอาชีพที่ตัวเองเคยทำ
อืม
ในตอนเด็ก ซึ่งไอ้ครั้นจะกลับไปที่บ้านเกิดตัวเองเนี่ยมันค่อนข้างไกล แล้วค่าครองชีพของรัฐที่ที่เป็นบ้านเกิดแกมันค่อนข้างสูงมาก แกก็เลยมองหาที่จะหารัฐที่ค่อนข้างที่จะต่างจังหวัดนิดนึงนะครับประมาณนั้นเพื่อที่จะเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตชีวิตใหม่แล้วกันพูดอย่างนั้น
อืมอืม ครับ
ครับผมก็เลย อ่า แกก็เลือกรัฐรัฐเนี่ยนะครับ ที่ที่เป็นที่เกิดเรื่อง
อืม
ซึ่งก็เป็นบ้านของลุงผมด้วยเหมือนกัน
ครับ
สเปคที่แกหาเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าเป็นแกอยากได้เป็นพื้นที่แบบเป็นไร่
อืม
นะครับ แล้วก็ขอมีปลูกบ้านไว้ด้วย
ครับ
เพราะว่าปกติเนี่ย หลาย ๆ คนที่เขามาเช่าที่ไร่แถวนั้นเนี่ย
อืม
เขาบางคนเนี่ยจะมาจากต่างเมืองนะครับ ซึ่งซึ่งแกไม่อยากไม่ไม่สะดวกที่จะเดินทางขนาดนั้น
ครับ
แกก็เลยอยากได้พื้นที่ที่มีบ้านปลูกด้วยและปล่อยเช่า แต่ด้วยความที่มันเป็นรัฐต่างจังหวัดนะครับ
อืม
ก็คือพื้นที่คือผมส่งรูปให้ทีมงานดู
ครับ
พื้นที่จะค่อนข้างแบบกว้างมหาศาลมากคือส่วนใหญ่คนที่อยู่ในนั้นน่ะจะเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว
อืม
เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วซึ่งพื้นที่เขาก็จะอยู่บ้านของเขาตรงนั้นนั่นแหละ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยมีใครปล่อยเช่าขนาดนั้น
อืม
ส่วนใหญ่จะปล่อยแค่ที่ไร่ที่สวนแค่นั้นเพื่อให้ทำครับผม
อืม
อ่า คราวนี้ครับ คุณลุงก็เลยตัดสินใจเข้าไปที่เมืองเมืองนี้นะครับ เมืองที่เป็นจุดจุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับ ก็ไปกับคุณป้ากับลูกๆอีกสามคน
ครับ
แกก็ไปช่วยกันดู ไล่ดูไปเรื่อยๆ ขับรถเข้าไปดู
อืม
คือมันมีที่ครับอย่างที่ผมบอกมันมีที่
ครับ
แต่เขาจะปล่อยให้เช่าแค่ที่ทำเกษตร หรือว่าทำปศุสัตว์ แต่ไม่ปล่อยบ้าน
อันนี้ไม่ใช่ที่ธรรมดานะ
ใช่
ที่ โอ้โห
ใช่ครับ
เออ เป็นเอเคอร์อะ ที่
อ่าใช่
เออเออ
ใช่ใช่ตามรูปที่ให้พี่ใจดูแล้วแต่ละหลังนะครับ
โอ้โห โอ้โห
มันจะอยู่ห่างกันแบบ คือไม่เหมือนบ้านเราเลยคือหนึ่งหลังอยู่ตรงนี้
ครับ
สมมติหนึ่งหลังอยู่จุดนี้
อืม
อีกหลังหนึ่งคือคุณต้องขับรถไปประมาณสองสามกิโลถึงจะเจอเพื่อนบ้าน
อืม อย่างไกลใช่ใช่ใช่อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ทีเนี้ยแกก็ไล่ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปวันก็แล้วสองวันก็แล้ว คือมันไม่มีตามสเปคแกเลย
อืม ครับ
แกก็เลยเริ่มถอดใจว่าเออหรือว่าเราจะต้องไปหาเมืองอื่น เพราะว่ามันไม่มีตามสเปคเราอะ
อ่า อ่า
ครับ แต่ว่าพอขากลับเนี่ยครับกำลังจะออกจากเมืองเมืองนี้ซึ่งก็ประมาณแกว่าประมาณบ่ายสามอ่า
ครับ
ขับออกมาคุณป้าเนี่ย แกมองไปบนเนินเนินหนึ่งซึ่งมันเป็นมันเป็นวิวที่สวย
อืม
แล้วทีเนี้ยแกไปเห็นป้าย แล้วก็บ้านหลังหนึ่งซึ่งปักไว้ว่า for rent คือเพื่อสำหรับเช่านะครับ
อืม
ก็เลยอ่าโอเค หลังสุดท้ายหลังนี้ไม่ได้เห็นตอนเข้ามาก็เลยขับรถขึ้นไปดู
อืม
อ่าพอได้เบอร์ติดต่ออะไรมาปุ๊บอ่าลักษณะบ้านต้องบอกก่อนลืมอ่าคือจะเป็นบ้านสองชั้นครับ
ครับ ครับ
หนึ่งหลัง ซึ่งแกว่าค่อนข้างใหม่มาก นะครับผมแล้วก็ในพื้นที่จะมีเรียกว่าเป็นโรงนาแล้วกันนะครับคือเขาเอาไว้จอดรถด้วยแล้วก็จอดพวกรถไถรถหว่านอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
หนึ่งห้องหนึ่งหนึ่งหลัง และอีกหลังหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันนะครับจะเป็นเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ช่างครับซ่อมแซมเอยอะไรเอยพวกเนี้ยครับ
อืม ครับ
ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยมันก็จะมีเบอร์อยู่ซึ่ง
อืม
แกบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยคือถ้าคุณไม่ได้ติดต่อเช่ากับเจ้าของโดยตรงเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ต้องคุยกับเอเจนต์เท่านั้น
อืม
ซึ่งบางครั้งคุณจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของ แต่ว่ามันค่อนข้างปลอดภัยเรื่องข้อมูลอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเอเจนต์ที่แบบว่าเอเจนซี่ที่แบบลงทะเบียนอะไรถูกต้องหมดแล้ว
ครับ
อ่าคราวนี้ก็เลยมีการโทรติดต่อสอบถามอะไรกันเรื่องเกี่ยวกับที่เช่าซึ่ง คุณลุงบอกก็มีถามนะครับว่าเจ้าของเนี่ยเขาเป็นใครล่ะทำไมถึงปล่อยเพราะว่าบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยครับคือเหมือนเพิ่งสร้างไม่นาน
อืม ๆ
แล้วอยู่ดีๆก็ปล่อยเช่าทั้งหมดอะไรเงี้ยคือเอเจนซี่ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก
ครับ
นะครับผมบอกบอกแค่ว่าไม่รู้นะครับผมก็คือมีมีเจ้าของเนี่ยติดต่อมาให้ให้ช่วยดูแลเรื่องการปล่อยเช่าให้หน่อย
อืม
เอ่อแล้วคุณลุงบอกว่าหลังจากที่ตกลงกันเสร็จนะครับด้วยค่าเช่าทั้งหมดทั้งบ้านด้วยทั้งที่ที่ไร่ด้วยเนี่ย
อืม อืม
แกบอกว่า มันค่อนข้างที่จะอืม ถ้าตามตามที่แกคิดคือมันค่อนข้างถูก ถูกกว่าที่จะเป็นนิดนึงแต่อีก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 ซีกนึงแกก็แกก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะเป็นรัฐที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม
ไม่ค่อยมีคนมาอยู่มันเป็นพื้นที่แบบ
มันห่างไกลผู้คน
ใช่ ใช่คือเมืองเมืองที่มี อ่าวอลมาร์ทครับคล้ายๆโลตัสบ้านเราแล้วกัน
เออ เออ ๆ
คือคุณต้องขับรถไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โฮ
ใช่
<chuckles>
ถึงจะสามารถเข้าไปซื้อหมูซื้อเห็ดเป็ดหมูเห็ดเป็ดไก่มากินได้มาทำกินได้ครับ
ก็สมกับราคาผมว่านะ
ใช่เขาก็เลยคิดว่าเออมันก็คงสมกับราคาแหละโอเคก็เลยไม่ได้สงสัยอะไร
เออ เออ
ครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอาทิตย์ต่อมาแกก็ move ครอบครัวกันไป
อา
ขนของกันเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่ง แกมีลูกสามคนแต่ว่าคนที่ไปอยู่กับแกคือคนเล็กอายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีซึ่งเขาเพิ่งจะเรียนจบ
ครับ
เขาเนี่ยชอบพวกการเกษตรอยู่ละก็เลยกะว่าไม่หางานหรอกก็คือไปช่วยพ่อทำนี่แหละ
อืม ครับ
ส่วนอีกสองคนน่ะที่เป็นคนโตคนกลางครับเขาเขามีงานอยู่ในเมือง เขาไม่สะดวกที่จะเข้าไปอยู่อย่างนั้นเพราะว่าเขาต้องขับรถออกมาก็เลยก็เลยให้น้องคนเล็กไปอยู่ ช่วงแรกที่อยู่นะครับลุงก็บอกว่าไม่ไม่มีอะไรผิดปกติครับ
อืม
ก็คือมีการอ่ะไปเช่ารถไถรถหว่านรถ รถน้ำอะไรพวกเนี้ยเรียบร้อยเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกข้าวโพด
ครับ
เก็บอะไรเรียบร้อยปลดเสร็จเรียบร้อยอ่ะ แต่ว่าพอหลังจาก เตรียมอะไรเสร็จอยู่ไปได้สามเดือนครับ
ครับ
ก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น
อืม
นะครับอันแรกก็คือมีโทรศัพท์ สายแปลกๆซึ่งต้องบอกก่อนว่าบ้านอันเนี้ยมันด้วยความที่เป็นบ้านบ้านเช่านะบ้านมือสองอะไรเงี้ยนะครับมันเขาจะมีเบอร์โทรศัพท์บ้านของเขาอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยไม่ได้ยกเลิกอะไรเพราะแกกะว่าแบบเออก็เอาไว้ใช้ติดต่อไปเลย
ครับ
นะครับ ก็มีโทรมาตอนดึกๆคือไม่ใช่แค่สายเดียวครับ
อา
กระหน่ำโทรโทรโทรคือบางทีเนี่ยแกจะเดินไปรับก็วาง
เออ
หันหลังปุ๊บก็กลิ้งมาอีก
เออ
ประมาณแกบอกว่าประมาณสิบกว่าสายถึงจะดังนานหน่อยแกคือไปยืนดูอ่ะจะดังอีกนานไหมหรือยังไง
โอ้โฮ เออเออ
ทีนี้แกก็เลยรับขึ้นมาปุ๊บ ปลายสายครับก็จะเป็นเสียงเงียบๆก่อน
ครับ
แกบอกว่าเสียงแรกที่ได้ยินเป็นเสียงเหมือนเหมือนเหมือนพี่แจ็คเอาเคาะเคาะฝาไม้อะพี่
อา
อ่าประมาณนี้จะประมาณนี้แล้วก็มีเสียงแบบขูดเบาๆคือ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 
อาๆ อา อา
นะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนั้นก็เลยทีเนี้ย
อา ครับ
อันนี้ก็คือจบอยู่ดีๆปลายสายเขาแกก็ฮัลโหลฮัลโหลว่าเพื่อที่จะคุยใช่ครับแล้วก็วางไป
แค่นั้นเลยเหรอ เฮ้ย เออ
อ่า พอแล้วก็ไม่ได้เกิดแค่วันเดียวครับแกบอกว่ามาทุกวันจนแกรำคาญทั้งที่บ้านรำคาญก็เลย
เออ
ตอนแรกก็เลยกะว่าคนโทรมาแกล้งหรือเปล่าเจ้าของมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
กับใครหรือเปล่าแกก็เลยจัดการ ถอดสายโทรศัพท์บ้านออกเลย
อืม
เพราะว่าแกบอกแกคิดว่า เพิ่งมาอยู่แล้วทีเนี้ยแกก็ยังไม่ได้มีเพื่อนบ้านอะไรเยอะก็เลยว่าส่วนใหญ่อะติดต่อผ่านมือถืออยู่แล้ว
อืม
ก็เลยถอดมันทิ้งเลยกันตัดความรำคาญไป
ครับ
ครับ คราวเนี้ยก็ไม่มีด้วยความที่ไม่มีโทรศัพท์บ้านใช้แล้วก็ไม่มีเสียง
อืม
ก็คิดว่าคงจบไม่มีอะไรไอ้คนแกล้งคงไม่มีไม่มีไม่แบบไม่ไม่สามารถทำมาได้ละ
ครับ
แต่ว่าเรื่องมันไม่จบพี่ คือหลังจากนั้นอีกประมาณสองสัปดาห์นะครับคุณลุงบอก
อืม
คราวเนี้ยทั้งมือถือคุณลุงมือถือคุณป้ามือถือของลูกแก
อืม
เริ่มมีเบอร์แปลกๆโทรมาเหมือนกันทั้งคืน
ครับ
รับไม่ทันด้วยบางทีรับเสร็จก็ตัดสาย
ครับ
มันเป็นเบอร์เดียวกันบ้างเบอร์แปลกๆบ้าง
อืม
อะไรทำนองนี้ครับคือมันเป็นมันเป็นเบอร์ที่มันเป็นตอนแรกอ่ะคือแกรำคาญกันซะมากกว่าสุดท้ายกลางคืนเลยต้องแบบเลือกที่จะปิดเครื่องหรือปิดเสียงไปเลย
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วบางทีก็คือมันมันปวดประสาทมากแกบอกเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เลยเอาไปเอาไปทำอย่างนั้นไปก่อน
ครับ
หลังจากคืนนั้นเสร็จปุ๊บแกก็เลยไปแจ้งความครับเพื่อที่จะว่าว่าเออให้ตำรวจเนี่ยไปตามหา
ครับ
เบอร์เหล่านี้ที่แก list list ไปให้ตำรวจว่า
อืมอืม
ใครเป็นเจ้าของเพราะว่า คือมันเป็นการคุกคามแล้วก็รบกวนมากๆอ่าหลังจากที่แกแจ้งความไปนะครับก็ประมาณสามวันนะครับแกว่าตำรวจเนี่ยก็ติดต่อมารายงานความคืบหน้า
ครับ ครับ อืม
นะครับผม ช็อกแรกเกิดขึ้นครับ
ครับ
เบอร์ทั้งหมดประมาณ สี่ห้า เบอร์ที่แก list ไปตำรวจบอกว่า ปิดปิดใช้บริการไปนานแล้ว
เฮ้ย
แต่ว่าก็ไม่สามารถแต่ว่าตำรวจเนี่ยไม่บอกบอกชื่อเจ้าของไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความลับ
อา ครับ
ก็คือมันปิดไปนานแล้วก็ไม่น่าจะใช่เบอร์จะโทรมาหรือเปล่า
อา อา
อ่ะอันนี้คือช็อกแรกเกิดขึ้น
ครับครับ
ครับ อ่ะหลังจากนั้นทุกคนก็คือตามนั้นนะครับต้องปิดเสียงตอนกลางคืนเพื่อเพื่อตัดรำคาญไป
อืม
พอหมดเหตุการณ์นี้ปุ๊บ เริ่มทุกอย่างเริ่มโอเคแกเริ่มอยู่กันได้ปุ๊บกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะเหตุการณ์ก็เริ่มแปลกขึ้นไปอีกครับ
อา
อ่าประตูโรงนาที่ผมเล่าให้ฟังครับ
ครับ
โรงนาเนี้ยแกจะเป็นประตูแบบ ใช้ต้องเป็นรีโมทนะครับเหมือนที่แบบกดจากรถเพื่อที่จะปิดหรือเปิดหรือเป็นรีโมทจากอ่ะสั่งปิดเปิดเนี่ยครับ
ครับ อ้อ
ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้รีโมทเท่านั้น
ครับ
ไม่สามารถคุณไม่สามารถไปงัดเพื่อไปเปิดเพราะมันเป็นระบบอัตโนมัติ
อืม
บางคืนครับโรงนา ประตูเปิดขึ้นมาเอง
ครับ
ครับแล้วก็ปิดเอง
อืม
บางคืนเนี่ยเปิดทิ้งไว้เช้ามาแกมาดู เปิดคาไว้อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
แกก็เลยบอกเอ้ยหรือระบบมันมีปัญหาหรือยังไง
ครับ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นในนั้นมันจะมีทั้งรถรถยนต์แกรถยนต์ลูกแกแล้วก็พวกรถไถรถอะไรที่เช่ามาต้องจอดเก็บไว้ในนั้นกันขโมยอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แกก็เลยอ่ะตอนนี้แกยังไม่ได้คิดอะไรแกก็เลยอาจจะมีปัญหา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยเรียกช่างแล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ยแกลงทุนไปหมดแล้วยังไม่มีรายได้กลับมาก็เลยใช้วิธีรุ่นเก่าคือล็อกโซ่
อืม ครับ
รัดโซ่ไว้เลย ครับ ก็คือตอนเนี้ยพอเหตุการณ์มันเริ่มมีประตูเปิดปิดอะทั้งสามคนก็เริ่มที่จะ เริ่มกลัวขึ้นมาบ้างละ
อา ๆ
แกว่าคุณป้าก็เริ่มแบบ ไม่กล้าออกเดินออกไปทิ้งขยะดึกๆแล้ว
อืม
ก็ก็คือปล่อยไว้ยันเช้าค่อยไปทิ้ง
ครับ
อะไรเงี้ยครับ ก็คืออ่ะพอแก้ปัญหานี้จบปุ๊บ ก็คิดว่าจะจบ
อืม
ไอ้โรงเก็บของที่เป็นโรงอุปกรณ์นะพี่
ครับ
ที่เล่าให้ฟัง หลังจากนั้น ก็คือมีเสียง
อืม
เหมือนคนเอาประแจทุบกันแก้งแก้งแก้ง
ครับ ครับ
และด้วยความที่อย่างที่ผมส่งพื้นที่ให้พี่แจ็คดูคือพอตกกลางคืนอ่ะมันจะเงียบมากๆแล้วมันเปลี่ยวมากๆเสียงมันดังแบบชัด
อืมๆ ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแกไม่ติดกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ
อาๆ ๆ
ก็คือหนึ่งอย่างที่ผมบอกคือแกลงทุนไปหมดแล้วด้วย
ครับ
แล้วก็ เอ่อด้วยความที่แถวนั้นอ่ะ ประวัติการจารกรรมหรืออะไรอ่ะ
อืม
ตลอดสิบปีย้อนหลังคือไม่มีเลยไม่มีของหายไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ
คนแถวนั้นเขาก็เลยไม่ได้ติดกล้องไม่ได้อะไรกัน
อืม
นะครับผมพอดังดังปุ๊บเนี่ย ก็เป็นการรำคาญ
อืม
แต่ว่ายังไม่มีใครออกไปเพราะมันอยู่ค่อนข้างที่จะไกลอ่ะยังทนได้ ก็ไม่มีอะไรก็เลย ทนไป
ครับ
จบปุ๊บ หลังจากนั้นอีกประมาณสองวันครับแกบอกว่าพอแกไม่ได้สนใจเรื่องเสียงละ
อืม
ช่วงกลางวันละทีนี้ อ่าอยู่ดีๆเนี่ย คุณลุงก็มีโทรศัพท์แปลกๆเข้ามาอีก
ครับ
ที่โทรศัพท์แกคราวเนี้ยแกโอเครับปุ๊บแกก็ฮัลโหลปกติ ปลายสายเนี่ยพูดกลับมาแค่ว่า เดี๋ยวจะไปหา
อืม
แล้วก็วาง
อืม
แกก็งงครับว่าใครมาหาวะ
มันเหมือนในหนัง
เพราะแกไม่ได้
หนังที่มันเป็นหนังฝรั่งแบบ โทษนะครับ แบบโรคจิตเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่คือแกครับ
มันก้ำกึ่งมากเลยนะ
ใช่แกคือกลัวด้านนั้นมากกว่าแกยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะปีศาจอะไร
เออ เออๆๆน่ากลัวกว่าผีอีกเอาจริง ๆ
ครับอ่ะ
เออ
พอบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาแล้ววาง
เออ
แกก็งงปุ๊บเพราะว่าแกยังไม่รู้จักกับใครเท่าไหร่แถวนั้นแกมีเพื่อนบ้านอยู่ไม่กี่คนเพราะว่าอ่ะมีคุยกันบ้างบางทีเขามา
ครับ อา
make friend บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเบอร์แกก็ยังไม่ได้ให้ใครเท่าไหร่แกก็เลยโทรกลับไปแต่ว่าก็ขึ้นเหมือนกับว่าแบบเหมือนสายไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ครับครับ
ใช่ใช่ พอกลับดึกตกดึกคืนนั้นครับทุกคนก็หลับหมดแล้ว
อา
แกบอกว่ารอบเนี้ยเป็นเสียงทุบประตูละ
ครับ
ทุบประตูทุบหน้าต่างรอบๆบ้าน
อืม
ทุกคนก็สะดุ้งตื่นนะครับด้วยความที่มันดังมากนะครับคราวนี้มาถึงตัวบ้าน สะดุ้งตื่นเปิดไฟปุ๊บลูกแกก็คว้าปืนที่ที่มีอยู่แล้วนะครับออกมา
อืม ครับ
วิ่งออกไปนอกบ้านเพื่อดูก็แกว่าไม่เจอใครเลยซึ่งไอการที่คนจะมาแกล้งทุบแล้ววิ่งหนีหรือขับรถหนีเนี่ยด้วยความที่พื้นที่มันเป็นอย่างนั้นนะพี่
อืม ครับ
ยังไงก็ต้องเห็นพี่มันไม่มีทางวิ่งได้เร็วขนาดนั้นหรือไปได้เร็วขนาดนั้นอ่ะ
เพราะมันกว้าง มันกว้าง มันโล่งไง
ใช่ ใช่ครับ
เออ
คือ คราวเนี้ยทุกคนก็เลย ตกใจหลอนละคุณป้านี่ร้องไห้หนักเลยแกอยากจะหนีจากที่นี่แล้ว
อืม ครับ ครับ
ลูกก็อยากจะไปแล้ว
อืม
แต่ว่าลูกก็คือก็ไม่อยากทิ้งพ่อแม่นะครับ
ครับ
ใช่ ก็เลยต้องจำใจอยู่ไปก่อน
อืม
ก็เกิดอย่างเงี้ยครับจนแกอยู่มาได้ประมาณห้าเดือน
ครับ
ก็ปลอบใจกันไปจนแบบอ่ะเริ่มชินเริ่มอะไรกันบ้างก็คิดกันแง่เดียวก็คงมีคนมาแกล้งมั้งเรามาอยู่ใหม่เนาะ
อืม ครับ
อาจจะอะไรอย่างนี้อ่ะพอเข้าเดือนที่หกครับคราวเนี้ยเอเจนซี่โทรติดต่อกลับมา
อืม ครับ
ก็มาสอบถามสารทุกข์สุขดิบคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
คำพูดแรกที่เอเจนซี่บอกถามแกก็คือ สบายดีไหมอยู่ได้ไหม
ครับ
พอคุณลุงฟังว่าอยู่ได้ไหม
อืม
แกก็เลยเริ่มเล่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เอเจนซี่ฟัง
เออ
เอเจนซี่ก็ คือเหมือนฟังอย่างเดียวอ่ะพี่แล้วก็เงียบ
ครับ
แล้วก็ได้จะตอบว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ครับหลังจากนั้นเนี่ย พอจบสนทนาปุ๊บเนี่ย คืนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก็เริ่มขึ้นอีกหนักขึ้นอีก
ครับ
คราวเนี้ยมีคนเหมือนมาปีนหลังคา
อื้อฮือ
ทุบประตูเหมือนเดิม
อืม
อ่ะมีไปไปตีลงนงลงนาให้มีเสียงดังๆขึ้นจนแบบ
อืม
ทางบ้านนอนไม่ได้แล้วครับตอนนี้
ครับ
คือแต่พอพอเปิดไฟดูทุกอย่างทุกอย่างเงียบสงัดปกติหมด แต่พอปิดไฟจะเข้าไปนอนเนี่ยเสียงมา
อืม
ครับ แล้วเป็นอย่างเงี้ยครับอีกประมาณ สองสาม คืน
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณลุงก็บอกว่าอ่าพออีกคืนต่อมาเนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามาอีกเป็นเบอร์เดิมที่เคยโทรมาหาแกเมื่อตอนกลางวันตอนนั้นที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปหา
อืม ครับ ครับ
แกก็เลยรับแกบอกว่าพูดเหมือนเดิมครับว่าเดี๋ยวจะไปหาแต่เพิ่มคำว่าทุกวัน
อืม
มาให้ด้วย
เดี๋ยวจะไปหาทุกวัน
แล้วก็วางไป ใช่ลุงเล่ามาอย่างนี้แล้วทีเนี้ย
อืม
ทุกคนเลยตอนนั้นทุกคนฟังอยู่ด้วยกันแล้วอารมณ์ที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับคุณป้าเนี่ยคือแบบสติแตก
ครับ
ลูกก็คือลูกแกก็คือหลอนไปแล้วอยากจะหนีออกไปคืนนั้นเลยซึ่งแต่มันก็ไม่ได้
ครับ ครับ
อยากจะไปอยู่กับพี่ๆพี่ๆก็เข้ามาไม่ได้เพราะมันดึกมากแล้ว
อื ม ๆ ๆ
คือทุกคือคืนนั้นเคยต้องเปิดไฟอยู่กันอย่างนั้นนะครับตลอดทั้งคืน
ครับ ครับ
จนอีกวันนึงเนี่ยแกบอกว่าไม่ไหวละแกต้องติดต่อหาเอเจนซี่ละ
อืม
ต้องไปพูดต้องไปเอาความจริงให้ได้ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แกก็เล่าไปขอร้องว่าบอกหน่อยเพราะว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ได้ไหมแล้วล่ะมันอยู่ไม่ได้
อืม
เพราะว่าแกไม่ได้พักผ่อนไม่ได้อะไรกันเลย
ครับ
แล้วเช้ามืดแกก็ต้องออกไปสวนอะไรเงี้ยครับไปดูข้าวโพดอะไรเงี้ยอ่ะคราวนี้เอเจนซี่ก็เลยยอมเปิดปากเล่าว่าจริงๆแล้วอ่ะก่อนที่คุณลุงจะมาเช่าอ่ะมันมีผู้เช่าอยู่ก่อนคนนึง
อืม
แต่ว่าคนเนี้ยสัญญาก็อยู่ไม่ครบนะอยู่มาประมาณสี่เดือนห้าเดือน
ครับ
อยู่ดีๆก็โทรมาบอกเขาว่าผมอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
มีคนโทรมาบอกมาอย่างเงี้ยว่าว่าเดี๋ยวจะมาหา
ครับ
เขาอยู่ไม่ได้เขาก็เลยย้ายออกไปเลยแล้วหลังจากนั้นคือขาดการติดต่อคนนี้ไปเลย
อา เออ
โทรไม่รับไม่เลิฟอะไรเลย
ครับ
ครับแล้วก็บ้านหลังเนี้ยจริงๆมันเพิ่งปลูกมาแค่ห้าปีเองพี่
อืม
เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนมาปลูกแล้วเขาคิดจะทำนาทำสวนทำทำทำไร่ไร่ข้าวโพดเหมือนกันแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคือแกบอกว่าคนที่ติดต่อให้แกปล่อยเช่าอ่ะเป็นลูกๆเป็นหลานเป็นญาติแก
ครับ อื ม ๆ อืม
เจ้าของเนี่ยไปทำไปทำข้าวโพดเสร็จปุ๊บด้วยความที่แกใส่หูฟัง
ครับ
น่าจะเป็นการตัดเสียงอะไรพวกนี้นะครับแล้วแกเก็บรถกำลังตอนเก็บรถเข้าไปในโรงนาเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
แกกำลังจะเอ่อกวาดอะไรไม่รู้หน้าประตูสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แต่ว่าลุงบอกว่าเอเจนซี่บอกว่าประตูเนี่ยที่มันเป็นอัตโนมัติอ่ะจู่ๆมันก็หนีบลงมา
ครับ
แล้วแกไม่ได้ยินเสียง
โอ
สายพานหรืออะไรที่มันลากอ่ะก็คือหนีบแกขาดครึ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ
้ อา โอ้โฮ
ตายอยู่ตรงหน้าโรงนา
ครับอื้อฮือ
ใช่
อื้อฮือ
ก็เลย ก็เลยพื้นที่นี้ก็เลยเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานไปแล้วมาเพราะว่าเขาก็ไม่มาอยู่แล้วพวกนั้นคือเขาบอกว่า
ครับครับ
ถ้าจะบอกว่าลูกหลานจะแกล้งหรือมาอะไรเงี้ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
ครับ
เรียกว่าเขาอยู่คนละซีกประเทศกันเลย
ครับ
ไม่มีทางจะมาได้แบบนี้แน่นอน
อาๆ
คุณลุงก็เลยตอนแรกคุณลุงไม่เชื่อ นะครับผมว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง
ครับ
มันจะแบบเอ้ยปีศาจผีอะไรขนาดนั้นเหรอเพราะด้วยความที่แกเป็นทหารมาด้วย
อืม
แกก็ผ่านแบบเออเห็นอะไรพวกนี้มาเยอะนะคนตรงคนตายแกก็ไม่ได้ว่ากลัวอะไร
อืม ครับ
ครับ เอเจนซี่ก็บอกถ้างั้นน่ะเขาจะพาไปที่ที่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่คุณลุงเช่าเนี่ยประมาณสามกิโลเมตร
อา
จุดนั้นเนี่ยจะเป็นโบสถ์ แล้วข้างๆโบสถ์คือสุสาน
ครับ
เอเจนซี่ก็เลยพาแกไปดูว่านี่แหละเนี่ยดูนะตามใบสิ เจ้าของเนี่ย ป้ายหลุมศพเจ้าของเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ทั้งชื่อทั้งชื่อกลางทั้งนามสกุลคือตรงหมดเลย
ครับ
คือตรงกับการเป็นเจ้าของแกหมดเลย แล้วหนึ่งเบอร์แล้วสิ่งที่ทำให้แกเชื่อและ ตัดสินใจที่จะอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆก็คือมีหนึ่งเบอร์ในจำนวนที่แกเคยเอาไปแจ้งความอ่ะพี่
อืม อืม
เอเจนซี่เอามาให้ดู
ครับ
ก็คือเป็นเบอร์ที่เจ้าของคนเนี้ย เคยมีการติดต่อหรืออะไรเอาไว้
อืม
ลูกแกเป็นคนใช้เบอร์เนี่ยโทรมาติดต่อว่าให้ปล่อยเช่าหรืออะไรไว้
ครับ ครับ
เท่านั้นแหละพี่ หลังจากนั้นอีกประมาณสองสัปดาห์คือยังไงคือแกบอกยังไงก็ต้องอยู่ก่อนเพราะมันจะต้องเก็บเกี่ยวแล้ว
อืม
ก็คือเก็บเกี่ยวส่งขายปุ๊บพอได้เงินมาก้อนนึง แกก็เลยไม่เอาสัญญาแล้วเหมือนกันย้ายออกหนีเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
กลับไปหาที่อยู่อื่นเลยครับทั้งครอบครัว
ครับ อืม
ครับก็เรื่องราวมันก็แปลกๆประมาณนี้ครับผมพี่แจ๊ค
โอ้โฮ มันก้ำกึ่งจริง ๆ นะคุณบิ๊ก คุณผู้ชม คุณผู้ฟังครับ ระหว่างผีกับ ไม่รู้สิ อืม ลึก ๆ ในใจ ถ้าเรามองเรื่องผีก็ ก็ส่วนหนึ่ง แต่คนที่น่ากลัวกว่าคือ โทษนะครับ ขออนุญาตใช้คำนี้ คนโรคจิต ต่างประเทศเนี่ย เท่าที่ผมดูไม่ใช่หนังอย่างเดียวนะ มันมี อ่า รายการที่มันเป็นเหมือนกับรายการ อ่า เกี่ยวกับ ทำสารคดี อ่า เกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรม อะไรอย่างเงี้ย คนลักษณะแบบเนี้ยมีเยอะมาก ๆ ในต่างประเทศ แล้วบางทีมาในมุมคือมันน่ากลัวจริง ๆ นะ คือสมมุติว่ามันมาด้วยเหตุผลเจตนาอะไรก็ไม่รู้ พยายามจะ ไล่คนไม่ให้มาอยู่บ้านหลังนี้ เพื่อที่จะมายึดที่ จะมาซื้อ จะมาฮุบที่ จะมาเช่า ไม่รู้ไง แต่มันน่ากลัวจริง ๆ มองได้สองมุมเลยว่าสิ่งที่เจอผี หรือคน เออเพราะว่าเหมือนมาคุกผมใช้คำว่าคุกคามเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
เออมาทำให้หลอนนะมาปั่นประสาทอะคนที่อยู่แล้วอีกอย่างคือโทษนะฮะสมมติว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วมันมีเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือเนี่ยยังไงบ้านที่อยู่เลยไประยะ สองสาม กิโลไม่มีทางได้ยินแน่นอน
ใช่ครับ
ต่อให้มันเงียบขนาดไหนก็เถอะถูกไหม
ใช่ครับ
เออพวกนี้น่ากลัว
ครับแล้วก็แล้วก็อ่านิดนึงครับพอดีลืมเล่า
ครับ ครับ
คือหลังจากพอหลังจากคุณลุงย้ายออกมาหมดเนี่ย
อืม
อย่างที่บอกแกก็ยังพอมีเพื่อนบ้านแถวๆนั้นอยู่
ครับ
ก็เลยสองสามคนแกก็มีการไปหาเพื่อนเหมือนกันซึ่งมันต้องผ่านบ้านหลังนี้
ครับ ครับ
แกเข้าไปเนี่ยกลางวันก็ยังไม่มีอะไรแต่ว่าเวลากลับมาตอนช่วงโพเพแล้วค่ำๆหน่อยครับพระอาทิตย์ตกแล้วซึ่งที่นั่นพระอาทิตย์จะตกช้าหน่อย
อืมอืม อืม
บางวันเนี่ยบ้านหลังนั้นก็เปิดไฟอยู่
อืม
แต่บางวันก็ไม่เปิดไฟ
ครับ
ใช่ครับแกแต่แกไม่กล้าเข้าไปดูนะครับว่ามันคืออะไร
อืม
ได้แต่ขับรถผ่านแล้วก็ลืมลืมพยายามลืมลืมเรื่องที่มันเกิดขึ้นไป
อืมอืมอืม
เนี่ยครับ
อืม มันก็ต้องแลกมานะบางทีเรื่องของ ราคา สถานที่ ความเสี่ยงต่างๆและยิ่งเป็นคนต่างพื้นที่อันเนี้ยเราก็จะเริ่มเข้าสู่เรื่องของหนงขังหนังกันแล้วเห็นไหมครับส่วนมากเหยื่อที่ดีคือคนต่างพื้นที่แล้วเข้าไปอยู่ในที่นั้นๆแล้วก็จะไปเจออะไรก็ไม่รู้ นั่นคือเหยื่อชั้นดี น่ากลัวนะครับจริงๆคนน่ะน่ากลัวกว่าผีเยอะ ผีอย่างมากแค่มาหลอกแต่คนนี่เอาถึงตาย ถูกไหมคุณบิ๊ก
ใช่ครับคือนั่นแหละครับด้วยความที่อย่างที่ผมส่งรูปพี่แจ็คดูอะ
เออ อืมอืม
คือมันกว้างแบบกว้างมาก
โอ้โห มันไม่ได้กว้างธรรมดามันกว้าง
ๆใช่ครับ
<laughs> เออมันเรียกที่แบบตะโกนอ่ะกว้างแบบตะโกนอ่ะ
ครับ
เออนะครับโอเคโอเคคุณบิ๊กนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของบ้านเช่ามือสามดีแล้วครับผมว่าเพื่อความสบายใจเพื่อความไม่ปวดประสาท
ครับ
เพื่อความไม่เสียเรื่องของสุขภาพจิต ย้ายเถอะครับ
ใช่
เนาะโอ้ดีกว่าดีกว่าอยู่ไปผมว่ามันมีแต่เสียสุขภาพจิตถ้าเป็นผีก็มาหลอกให้แบบผมว่าจะเป็นบ้าเอานะ
ควรจะไปครับ
แล้วนับวันมันจะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นย้ายอะดีแล้วหาที่ใหม่อยู่ผมว่าด้วยประเทศเขาอะใหญ่
ใช่ครับ
ที่อยู่ที่บ้านที่อื่นหรือว่าที่อื่นๆเนี่ยผมว่ามันมีตัวเลือกอีกเยอะ
ใช่ครับ
เออนะครับอยู่ที่ราคาแล้วล่ะ
ครับ
อืมนะฮะ
ครับก็ครับ
ได้ครับคุณบิ๊กนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณบิ๊กนะ
ครับ
โอเคขอบพระคุณมากๆคุณบิ๊กที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับก็ขอยินดีกับพี่แจ็คด้วยนะครับที่
ขอบพระคุณครับ
น้องตัวเล็ก นะครับผมก็ยินดีต้อนรับพี่แจ็คอาจจะสบายหน่อยนะครับก็
ขอบพระคุณครับ
ผมเนี่ยเข้าไปครอบครัวคนนอนไม่ได้นอนมานานแล้วครับ เรื่องมีลูกนี่แหละ
ใช่ไหมเพราะว่าคือเราอาจจะไม่ชินใช่ไหมไม่ค่อยชิน
ไม่ได้นอนเลยครับ ใช่น้องตื่นตลอดแรกๆครับคือโอ้โห
อืม
ช่วงแรก
เออ ผมก็เป็นตื่นทุกสองชั่วโมง
ๆนั่นแหละต้องป้อนนมอะไรเงี้ยครับ
คือถ้าเป็นช่วงเดือนแรกอะ ถ้าถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลช่วงช่วงแรกๆเงี้ย มันจะเป็นเหมือนกับพยาบาลให้ปลุกน้องเลยนะฮะต้องขึ้นมากินนมทุกสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ใช่ อืม อือฮึ ใช่ครับ
เออเพื่อให้เขาทำน้ำหนักไต่น้ำหนักขึ้น
ครับใช่
เออเข้าใจได้เข้าใจได้
กันตัวเหลืองอ่าใช่
กันตัวเหลืองถูกถูกถูกอ่านมแม่จะช่วยให้ตัวลูกอะไม่เหลืองแล้วก็จะขับสารเหลืองเนี่ยออกจากทางอุจจาระปัสสาวะนี่ในความเป็นพ่อเราจะจะมีความรู้มากขึ้น
ใช่ ครับผม ใช่ ใช่ครับ
เออนะครับ
แล้วก็แล้วก็ขอขอโทษผู้ฟังอีกทีนะครับอาจจะมีติดขัดบ้างอย่างที่บอกครับเป็นเรื่องที่ครั้งแรกเลยครับที่รับฟังมาแล้วก็เผยแพร่ต่อแล้วก็แกะเทปสดๆกันวันนี้เลยฮะ
ครับ ไม่นะก็โอเคนะ ไม่รู้สึกว่าติดขัด smooth ดี
ครับขอบคุณมากๆครับ
เออขอบคุณเช่นเดียวกันนะคุณบิ๊กนะ
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว